วันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เขามีแห่อะไรไหม แห่หลวงพ่ออะไรนะพระอาจารย์ของวัดเจ็ดเสมียนนะ
นี่เขายกหลวงปู่อ่อนเนี่ยไป
อ๋อเหรอ
เออหลวงปู่อ่อนเคยเป็นเจ้าวาดมาก่อน
มา อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อที่ที่อยู่บนรถสิบล้อเอ้ยรถ
นั่นแหละหลวงปู่อ่อนเออ
อะไรอ๋อหลวงปู่อ่อนเหรอ
ใช่
โอ้
หลวงปู่อ่อนเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดเจ็ดเสมียน
อ๋อเหรอ สวัสดีทุกท่านครับแล้วก็กราบนมัสการพระอาจารย์น็อตแห่งวัดตึกหิรัญราษฎร์นะครับที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ผมก็ได้เข้ามากราบพระอาจารย์นะครับแล้วก็อยากจะมา รื้อฟื้นนะฮะ อดีตเรียกว่าอดีตพระเกจิหรือว่าอดีตเจ้าอาวาสนะฮะแห่งวัดตึกหิรัญราษฎร์เห็นว่า หลวงปู่อ่อนเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาในสมัยโบราณเนี่ยมากมาย
หลวงปู่อ่อนเนี่ย หลวงปู่อ่อนทัศสุวรรณโนเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดตึกหิรัญราษฎร์
ครับ
รูปที่รูปแรกอ่ะ
อืม
เป็นรูปแรกเลยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงปู่ได้ย้ายจากวัดสมถะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมาอยู่ที่วัดตึกแห่งนี้
วัดสมถะ
อ่าวัดสมถะอยู่ตรงข้ามวัดตึกแม่น้ำแม่กลองกันอ่า
อ๋อฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ
ตรงข้ามอ่า ก็ วัดตึกนี้เป็นวังสมัยก่อนสมัยก่อนเขาเรียกเป็นวังพญาวงศาภูสิทธิ์
อืม
ต่อมาพญาวงศาภูสิทธิ์ก็ได้กลับเข้าไปอยู่ในเมืองรัชกาลที่ห้าพายเรือมาแล้วก็มาเจอแล้วก็มาตามให้เข้าไปในเมืองนะ วัดก็เลยไปขอพญาวงศาภูสิทธิ์ เนี่ยที่ดินเนี่ยก็เลยมาสร้างเป็นวัด
อ๋อ
ก็เลยชาวบ้านก็เลยไปนิมนต์หลวงปู่อ่อนที่อยู่วัดสมถะตรงข้ามกันกับวัดเนี่ยตรงข้ามกันตรงเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
มาเป็นเจ้าวาดที่วัดนี้
ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำกัน
อ่า
อ่าก็คือวัดเนี่ยจะมีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านใช่ไหมฮะ
เมื่อ อ่า กันใช่
แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดกัน
อ่า
อ่าทั้งสองฝั่งนะฮะ
ก็ ให้มาเป็นเจ้าวาดมาปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
หลวงปู่อ่อนเนี่ยเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อย เก้าสิบ
อืม
ท่านก็มรณะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อายุ แปดสิบสาม ปี
ครับ
วัดตึกนี้ปิดทองตอนปี
อ่า
สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบ
อืม
อ่า
ครับ
คือหลวงปู่อ่อนเนี่ย เป็นพระเก่า คือเป็นพระเก่ามรณะตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
ประวัติการค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับท่านไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
แต่จะมีก็คือว่าท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแทน
อ๋อ
วัดธรรมเสนเนี่ยนี่คือหลักฐานที่แบบว่า มีชัดนะสมัยก่อนนี้คือ
อืม
มาพายเรือพายเรือแล้วขี่ม้ากันมา
ยังไงครับใครพายเรือใครขี่ม้า
คือสมัยก่อนเนี่ย
คน
หลวงพ่อแทนเนี่ยจะต้องขี่ม้าจากธรรมเสนมามาวัดตึกเนี่ย
อ่า อ๋อ
ข้ามแม่นะข้ามเรือข้ามเนี่ยแพกันสมัยก่อนมาวัดเนี่ย
อ๋อ
ขี่ม้ามา
เพื่อมาหาหลวงปู่อ่อน
อ่าสมัยก่อนนะนะ
อืม ครับ
เขาก็มาเรียนวิชาอะไรกันนี่แหละสมัยก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าหลวงปู่อ่อนนี่เป็นยุคสมัยหลวงปู่แดงเป็นหลวงปู่แดงนี่เป็นเจ้าคณะมณฑลไง นี่นะมณฑลนี่เป็นอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อแทนสมัยก่อน
อ๋อ หลวงปู่แดงที่
วัดมาตโนด
ในหลวงรัชกาลที่ห้า
อ่า
ใช่ไหมแต่งตั้งหรือเปล่า
นั่นแหละ
อ๋อ
วัดมาตโนดหลวงปู่อ่อนเนี่ยเป็นพระประหลัดให้หลวงปู่แดง
ครับ
หลวงปู่แดงเป็นเจ้าคณะมณฑล
อืม
ก็แต่งตั้งพระฐานานุกรมเขาเรียกว่าพระฐานานุกรมอ่ะ
ครับ
หลวงปู่แดงก็ตั้งให้หลวงปู่อ่อนเนี่ยเป็นพระประหลัด
อืม
อ่า แล้วก็ตั้งให้หลวงพ่อคงวัดท่าหลวงพลหลวงพ่อคงท่าหลวงพลนี่เป็น เป็นผู้น้องเป็นคืออายุน้อยแต่แต่งตั้งให้เป็นพระสมุในยุคนั้นนะนะอ่า
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วต่อมาก็คือ ยุคของหลวงปู่เลือบ
ครับ
ยุคของหลวงปู่เลือบนี่เป็นเจ้าวาดรูปที่หกแล้ว โทษเดี๋ยวก็เราก็มาถ่ายรูปเอานะเนี่ย
อืม ครับครับ
คือหลวงปู่เลือบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย แกกับหลวงพ่อแทนเนี่ยศึกษาวิชามาด้วยกันตำราเนี่ย
อ๋อ
ตำราคืออยู่นี่ของตำราของหลวงปู่อ่อนเนี่ย
อืม ครับ
หลวงปู่เลือบก็ศึกษา เพราะที่เนี่ยมันมีตำราของวัดประดู่ทรงธรรมของอยุธยาปนอยู่ด้วยเพราะว่าหลวงพ่อแทนไปเอามา
อ่า อ๋อ
สมัยนั้นนะนะ
ครับ
คือเขาแลกเปลี่ยนวิชากัน
อืม
หลวงพ่อแทนกับหลวงปู่เลือบ
ครับ
แลกเปลี่ยนวิชากัน ในยุคนั้นนะ
อ่า ครับ
พายันเมตตา
อ่า
หลวงพ่อแทนก็จะให้หลวงปู่เลือบเป็นคนเขียน
อ๋อ
แล้วก็เอาไปไว้อยู่ที่ธรรมเสนนะเยอะแยะเลยแต่คนธรรมเสนจะนึกว่าเป็นยันที่หลวงพ่อแทนเขียนแต่จริงไม่ใช่
เป็นหลวงปู่เหลือบ
เป็นหลวงปู่เลือบทั้งหมดที่เป็นลายมือนั่นนะโยม
อืม อ๋อเหรอฮะ
อ่าใช่
โอ้ที่เป็นลายมือ
น่าจะเอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละน่าจะเป็นหนุ่มเป็นผ้ายันของหลวงปู่เลือบ
นะ โอ้
เพราะว่าหลวงปู่เลือบนี้จะเก่งทางเมตตามหานิยม
อืม
ในยุคนั้นก็ คนเต็มวัดเลยสมัยหลวงปู่เลือบอ่ะเพราะว่าแกตีหวาย
ครับ อืม
ทำพระออก
ตีไหวตีไหวนี่คืออะไรครับอาจารย์
พระอะไร ตีหวายอาบน้ำมนต์พวกผีเข้าอะไรพวกนี้สมัย้ก่อนนะคนเต็มวัดเลยแกรักษาคนโดยโดยการใช้
โอ
ตีหวายกับน้ำมนต์แล้วก็ยาต้มอะโยม
อืมขอคนโดนของโดนผีเข้ามาอย่างเงี้ยมาหาท่าน
อ่านั่นแหละ คนถ้าเปรียบเสมือนหลวงปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนหลวงพ่อคูณสมัยก่อนนี่คนเต็มวัดเลย
อืม
เออคนมาเหมือนหลวงพ่อคูณมาเช้ามารถเต็มแน่นทุกวัน
เออเหรอฮะ
เนี่ยมีรูป งาน งานอยู่เดี๋ยวไปถ่ายเอาแล้วกันอ่านั่นแหละสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ ครับครับ อ่า
ก็หลวงปู่เลือบนี่ก็ เป็นเป็นลูกเจ้าวาดรูปที่หกอ่ะ
อืม
แล้วลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะ
ครับ
เออ
อ๋อ ก็คือคนศรัทธาท่านนะนะมารักษาโรคมากราบขอบารมีท่านนะนะ
อ่า อ่า คือแกเป็น เป็นเป็นเป็นศิษย์ร่วมเรียนกับหลวงพ่อแทนนะสนิทกัน
อืม ก็คือหลวงปู่เอ่อหลวงหลวงปู่อ่อนเนี่ยเป็นอาจารย์
หลวงพ่ออ่อนเนี่ยเป็นอาจารย์อีกทีอ่า
เลยแล้วก็หลวงพ่อแทนนี่ก็มาเรียนกับ
อ่า
ท่านนะ
แล้วก็หลวงปู่เลือบ เรียนด้วยคู่กันมา
อืม
สมัยก่อนนะ
นะฮะ ก็อย่างที่เคยเคยเคย เอ่อ เล่าให้ฟังอ่ะว่ามี
อืม
อะไรนะแร่เขาเขียวที่ท่านไปเก็บมากันยังไงอะนะ
อ่านะใช่ผมเอามาตามหมดแล้ว
อ่าหมดแล้วเกลี้ยงแล้วนะอาจารย์
เจียงเอาไปทำพระ
<laughs>
มีแร่เขาเขียวแล้วก็มีแผ่นพระแม่โพธิ์ศพ แผ่นพระแม่โพธิ์ศพนี่ หลวงพ่อแทนสร้างไว้อะปีสองสี่เก้าเจ็ดอ่ะ
แผ่นพระแม่โพธิ์ศพเป็นไงอาจารย์
อ่า หยิบไปดิอยู่ข้างหลังรูปเนี่ย เนี่ย เนี่ยพระแม่โพธิ์ศพบนตู้เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยตู้ตู้เนี่ยตู้บนกุฏิเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
ต้องขยายมันนะรู้เลย
อืม
อันนี้ก็เป็นแผ่นพระแม่โพธิ์ศพ
ครับ อ๋อ
ที่หลวงพ่อแทนสร้างไว้เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
ก็หลวงปู่เลือบอ่ะหลวงปู่เลือบว่า หลวงปู่เลือบที่วัดตึกเนี่ยนะที่เขาเป็นสหธรรมิกเป็นเรียนวิชาด้วยกันอ่ะ
อ่า อ่า
แกก็ไปขนมาจากวัดธรรมเสนมาไว้ที่วัดตึกเนี่ย
โอ้
เอามาหมดเลย
เหรอฮะ
เนี่ยเอามา
ยังมีอยู่ไหมเนี่ย
หมด
หมดแล้ว
เจ้าวาดวัดธรรมเสนนะอาจารย์มูลโอปัจจุบันเนี่ย
โอ้โหมีมีมูลค่าใช่ไหมอาจารย์
ท่าน ท่านท่านมาขอผมมาขอผมก็เลย
อ่า
ใส่ลังไปคืนแกห้าสิบแผ่น
เหรอ
ห้าหกสิบแผ่นน่ะ
โอ้โห
เออ
แหม
เมื่อก่อนมีเป็นร้อยแผ่นเลยผมแจกหมดเลย
เหรอ
ไปค้นเจออยู่ที่ใต้ถุนเก่าเมื่อก่อน
มีเหลือ เหลืออันเดียว ว่า
เหรียญเดียวเนี่ย
ผมว่าจะขอ <laughs> เหรอ
เออนี่ซื้อมาด้วยนะ ซื้อซื้อคืนกลับมาเนี่ย
อ๋อซื้อคืนกลับมา
เออ
อ๋อเหรอฮะโอ้
หมดเมื่อก่อนนี้เยอะผมแจกหมดเลย
เหรอฮะ
เออ
เขาเล่นกันเท่าไหร่อาจารย์พระอาจารย์พระอาจารย์ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
สองพันกว่าบาท
โอ้โห
แต่ที่วัดอาจารย์มูลที่ขอไปแกไปออกแผ่นสี่ห้าพันมั้ง
อ่าก็ดีเอาเอาเงินเข้าวัด
เออ อ่า
อ๋อ
ก็แกแกมาหานี่แหละแกบอกว่าหลวงปู่เลือบขนไปหมดเลย
อ้าว
หลวงปู่เลือบก็คือเจ้าวาดที่เป็นเพื่อนหลวงพ่อแทนนะที่วัดเนี่ยนะ
อ่า
บอกว่าหลวงปู่เลือบมาขนไปหมดเลยฉันอยากได้ไปไว้ที่วัดมั่ง
มวลสารอะไรบ้างวะเนี่ย
เป็นปูนเนี่ยโยม
อ๋อปูน
ก็เลย เอาใส่ลังไปให้แกห้าหกสิบแผ่นนะ
พระแม่โพธิ์ศพมีรูปปลาปลาอะไรนะปลาปลาเนื้ออ่อนนะ
อ่า เป็นปลาเป็นเขาเปรียบเสมือนไอ้นี่
ยังไง
เปรียบเสมือนไม่อดไม่ยากไง
อ๋อสมความอุดม
อ่าสมบูรณ์มีน้ำ
อืมมีน้ำ
มีข้าว
มีข้าว
มีอาหารเงี้ยมีปลาเป็นอาหารใช่ไหมน้ำมีน้ำมีข้าวมีปลาแบบไม่อดไม่ยาก
อ่า ค่ะ ข้างๆนี่ลงอะไรไว้อะ
อักขระข้างๆนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกเมตตาคือไม่อดไม่ยากคาถา โชคลาภ
โอ
ก็คือ้ลาโพ นะ
อืม
มหาลาภาลาโพมหาลาภา
อ๋อที่ทำพระแม่โพธิ์ศพนี่เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นชาวนาด้วยใช่ไหมแล้วเขาจะมีงานแบบว่าไหว้พระแม่โพธิ์ศพก่อนที่จะ
อ่า อ่าใช่ เขา อ่าไว้ที่ยุ้งอ่าสมัยก่อนเนี่ยใช่สมัย้ก่อนแถบลุ่มเนี่ยน้ำเนี่ยธรรมเสนวัดตึกอะไรเนี่ยเขาจะทำนากัน
อ่าใช่ไหมโอ อ๋อ
หลวงพ่อแทนก็ทำทำไว้ให้แบบว่าสมัยก่อนก็มียุ้งข้าวไง
ครับ
ยุ้งข้าวก็เอาไปไว้บูชาที่ยุ้งข้าว
อ๋อ
อ่าทีนี้หลวงปู่เลือบอ่ะแกไปเห็นกองอยู่ที่โบสถ์ที่วัดธรรมเสนนะสมัยนั้นนะนะ
อ๋อ
แกก็เลยไปขนมาไว้วัดวัดตึกหมดเลยเออ
เหรอโอ้น่าเสียดายนะ
คราวนี้ผมก็ไปเจอ มันมันเป็นยุคนั้นปีสามเก้าน้ำท่วม
อืม
มันก็ ที่ดินอะมันก็ปกคลุมไหมวะ
อ่า
ที่ดินมันคลุมหมดเลยก็มองไม่เห็นก็มาตอนหลังมารื้อทำความสะอาดกันนะห้องใต้ถุนนี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยไปเจอนี่แหละก็เลย แจกไปอะไรมั่งอะไรมั่งนะ
อ๋อไม่ได้ให้ใครมาไม่ได้ให้เขาบูชาไปต่อ
เฮ้แจกอย่างเดียวเมื่อก่อนอ่ะเออ
แจกอย่างเดียวเลยโอ
ปี้สี่สิบฟ้าผมทำแจกหมด
โอ้ อ่าฮะ
แล้วพอนั้นอาจารย์มูลแกก็เลย รู้ว่ามีแกก็เลยมาขอไว้เออ
อืม หาไม่ได้แล้ว
เออ
อืม
ก็สมัยก่อนเนี้ยเนี่ยหลวงปู่เลือบข้อเนี้ยความสนิทสนมก็คือ
อืม
แกแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงพ่อแทนคนก็เลย แกเก่งคนก็เต็มวัดเลย
เหรอฮะ
เออลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะ
อ่า
แกก็ได้หลวงพ่อแทนเนี่ยเอานี่มาฝังไว้ที่วัดตึกเนี่ยเยอะ
อะไรอ่ะ
เป็นสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสที่
อ๋อเป็นพระสมเด็จเลย
อ่าเป็นคะแนน คะแนนวัดปราสาทบุญญาวาสเนื้อขาวกับเนื้อเทา
อ๋อ ตอนนี้หมดแล้ว
ผม
ตำไปหมดแล้ว
ผมเอาออกมาสมัยปีสี่สิบ สี่ ประมาณสี่หกสี่เจ็ดเนี่ย
อืมอืม
ตอนนั้นทำหลังคาไง
อ่า
หลังคาเมน
ครับ
ก็เลยเอาพระเนี่ยออกมาให้คนเช่าสมัยนั้นนะอ่า
อ๋อก็ได้เอาเงินไปไปทำเมนต่อ
ทำหลังคาใช่
อ๋อเห็นคุมมาถึงนี่เลยหลังคานะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เอาเอาพระเนี่ยออกมาออกมา
ครับครับอืม
แล้วก็อยู่ในมันฝังอยู่ที่ฐานพระประธานในโบสถ์ไง
อ๋อตอนนั้นให้เขาทำบุญเท่าไหร่อาจารย์
ไม่ไม่กี่บาทหรอก
เหรอ
ห้าร้อยตรงนี้เนี่ยอันนั้นองค์หนึ่งนะ
อ๋อ ตอนนี้ก็น่าจะราคาไป
เป็น
ไกลกว่านั้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นเห็นมีผ้ายันอะไรหลวงปู่อ่อนเร็วๆเนี่ยเห็นเห็น อาจารย์โพสต์อยู่อะ
อ๋อนั้นผมทำเอง
อ่าฮะ
อันนั้นสร้างเมื่อปี ห้าสิบ
อ๋อปีห้าศูนย์ไปเสกที่ไหนมาบ้างอะ
วัดป่าไลไง
อ๋อ
สมัยนั้นวัดป่าไลเขาปลุกเสก
จตุคาม
จตุคามเออจตุคามหลวงพ่อโตอ่ะ
มาใช่ไหมอ๋อ ครับครับอ๋อ
สมัยนั้นอ่ะจตุคามกำลังดังไง
อ่า
เออผมก็
แล้วก็เลยไปร่วม
ผมก็ทำตะกรุด ตอนนั้นยุคนั้นผมทำตะกรุดแจกตั้งแต่ปีสี่ห้า
อ่าฮะ
ก็ทำแจกสมัยก่อน ตอนเมื่อก่อนนี้คนมาเอาตะกรุดทั้งวันแจกทั้งวันเหมือนอาจารย์ตัดอะแจกไล่กันแจก ใครไปเอาของอาจารย์ตัดก็มาเอาเอาทีเนี้ยวนไปวนมาไง
ทำไม
ก็ไม่รู้เขามาเอาของกันผมก็แจกไปสมัยนั้นนะนะ
หรือเขา เหมือนกันไหมตะกรุด
เขียนไม่เหมือนกันหรอกเขาของของวัดอาจารย์ตัดก็
เขียนไม่เหมือนกัน
ก็เขียนอีกแบบหนึ่ง
นะฮะ
ผมก็เขียนอีกแบบหนึ่งแต่ มันเหมือนกับว่ายุคนั้นตะกรุด คนชอบกันนะมั้ง
อืม
เออก็ พอไปเอาวัดโน้นเสร็จก็ต้องมาเอาที่นี่ประมาณนั้นเออปีสี่สิบกว่าปีสิบห้าสี่หกเนี่ย
เหรอฮะ ไม่เหลือแล้ว
ไม่มี
อ๋อ
ก็พระวัดชัยนา มาซักสมัยนั้นน่ะ
อืม
มาซักยันเนี่ย
ฮะ
เอาเหรียญอาจารย์ตัดรุ่นเรือนสำนักซักอะ
ครับ
เนื้อทองเหลืองกลมๆเรียกเป็นเหลืองกลมๆนะ
ครับ
เอามาให้ผมต้องเป็นถุงนะ ผมก็แจกไปหมดตอน
โอ้ แจกหมด
ไม่ก็ไม่สนใจอะไรแล้วก็แจกแจกไป
อืมอืมก็ไม่เหลือแล้ว
นี่แหละแจกหมด
เหรอฮะโอ้
สมัยนั้นมาเมื่อก่อนสักยันต์ด้วยใช่ไหม
ครับ
พระเขาก็มาสักกันพวกพระวัดชัยนาวัดอะไรที่เพชรนะเยอะแยะ
อ่า
มาสักกันบ่อย
อ๋อครับ โอ
อืม้
ก็เป็นของ ของ
อืม
ที่พระอาจารย์สร้างเองนะฮะ
อืม เนี่ยตำราเนี่ย
เออเนี่ยตำราเนี่ยน่าสนใจมากเลย
เนี่ยหลวงปู่อ่อน หลวงปู่เลือหลวงพ่อแทนเรียนมันเนี่ยหมดเนี่ย
เหรอครับ
อืม
เห็นตอนนี้เห็นหลายๆคนก็มามาขอ ขอดูตำราขอจด
เออ
ไปบ้างอะไรเงี้ย
ใช่มีพระ
เห็นหลายหลายๆที่มานะ
มีพระวัดต่างๆนั่นแหละเขาอยากเรียนอยากศึกษาก็
แต่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไปยืมไปนะ ยืมก็คงลืมอ่ะ
ให้เขา ให้เขาถ่ายไป
<laughs> อ๋อ
ถ่ายรูปเดี๋ยวนี้มันใช้โทรศัพท์ถ่ายได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ถ่ายแล้วก็ไปขยายไปปริ้นเป็นออกในเป็นปริ้นโทรศัพท์ปริ้นเป็นแผ่นๆนะนะ
อืมอย่างนี้นี่
เออให้เขา
ถ้าเอาเครื่องซีล็อกมาได้ไหมพระอาจารย์
ได้
<laughs> นะ
เออเอาไปเถอะ
ขอมาตั้งเครื่องซีล็อกเลย <laughs> นะ
เออใครอยากจะถ่ายก็ถ่ายไปเถอะ
แล้วก็ไหว้ ไหว้ครูอ่ะใช่ไหมพระอาจารย์
มันคือ มันคือเหมือนเราให้เขาศึกษาเรียนรู้อะนะ
ครับ
อย่าไปห่วง
อืม
ตำรามีถ้าไม่มีใครศึกษามันก็กองอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
เออ
เออ
ใครเขาอยากจะมาเรียนก็ให้เขาบางคนเขาก็จดเอาบางคนเขาก็ถ่ายโทรศัพท์แล้วแต่จะทำอะไรก็
อืม
ให้เอาไปอ่านเอาไปศึกษาเอาเองแล้วกันเออ
นะ นะ ก็คลิปนี้ก็คืออยากจะนำเสนอครูบาอาจารย์นะที่แบบว่าเป็นที่เคารพที่ศรัทธาของวัดตึกหิรัญราษฎร์นะเผื่อใครที่จะเดินทางผ่านมาละแวกเจ็ดเสมียนแล้วเนี่ย
อืม อืม
ผ่านมาทางวัด ตึกหิรัญราษฎร์เนี่ยก็จะได้ทราบนะว่า
อืม
เกียรติคุณประวัติของอดีตเจ้าวาดแล้วก็ อดีตพระเกจิเนี่ยที่เป็นของทางวัดตึกหิรัญราษฎร์เนี่ยมีความน่าศรัทธาอย่างไรนะอย่างผมเนี่ยมารุ่นหลังแล้วก็ไม่ทราบไม่ทราบประวัตินะแต่ว่าได้ยินจากคนพื้นที่เขาบอกว่าวัดตึกหิรัญราษฎร์เนี่ย
อืม
มีเกจิดังดังมากอ่ะแล้วเราก็เอ้ยดัง
อืม
แต่มาพอรุ่นพระอาจารย์นี่ก็เริ่มมีกระแสเข้ามาแล้วนะฮะ
อืม
เนี่ยก็ก็เลยอยากจะฝากกันไว้นะฮะเผื่อใครเข้ามาบริเวณนี้นะฮะที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วเนี่ยก็แวะเข้ามากราบนะฮะรูปเหมือนรูปเคารพหลวงปู่อ่อนนะฮะแล้วก็หลวงปู่เหลือบ หลวงปู่เหลือบนี่มีมีรูปรูปเหมือนแล้วใช่ไหม
อยู่อยู่บนวิหารที่พระยืนนะ
อ๋อ
อ่า
พอที่ที่เราเคยไปดูกันเอาในในในกุฏิของพระอาจารย์ไม่มี
อยู่พระยืนนะ ให้
นะฮะแล้วก็มา ขอเรียนวิชาวิชาอะไรจากท่านพระอาจารย์น็อตนี่ก็
อืม
นะพอจะได้ใช่ไหมพระอาจารย์
ถ่ายดูเอาไม่อ่านเลย
นะฮะท่านไม่หวงท่านไม่หวงนะมาฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์ได้เลยนะครับนะฮะคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะใช้ใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
อืมอืม อืม อ่า น่านั่นแหละ
คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์น็อตนะฮะ
อืม อ่าโชคดีเจริญพร
แห่งวัดตึกหิรัญราษฎร์นะครับสาธุครับ
ครับ
นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ